ฉันได้ยินอยู่นี่
ใครจะไปเอาไก่ในตู้เย็นให้เนาะ ไม่มีใครเลย มันนี่ เขาเงียบกริบ มันนี่ หนูต้องไปเอาเองรู้ไหม หนูเดินไปนี่นะลูกเนี่ย ตรงไปตรงนี้ใช่ไหม ประตูครัวนะ หนูเลี้ยวขวานะลูกนะ ตู้เย็นใหญ่ ตู้เย็นแรก ไม่ใช่นะ ไม่ต้องเปิด เข้าใจไหม ตู้เย็นสองนะ
เรา
เอามือหนูนี่สวยๆนะ เปิดมันออกมานะ แล้วมันจะมีไก่ทอดในนั้น หนูคาบออกมานะลูกนะ แม่จะสับให้ เข้าใจไหม
โอเคไหม
ฮะ งั้นไม่มีใครเลี้ยงหนูนะ เพราะว่าเจ้านายหนูไม่เลี้ยงหนูสักคน เข้าใจไหม ไป ไม่ไป ไม่ไปรออะไรอ่ะ จะเอาถุงนี้ จะเอาถุงนี้ <laughs> มันนี่บอกว่าไม่ไปจะเอาถุงนี้ ไม่อยากกินไก่ทอด ไม่ได้ลูก ต้องกินไก่ทอด เนื้อในกิโลละ320ไก่ทอดถึงตอนนี้จะแพงมากมาย แต่ก็ยังถูกกว่าเนื้ออยู่ เข้าใจปะ หรือหนูเปิดไม่ได้เหรอ หนูเปิดตู้เย็นไม่ได้ งั้นหนูวิ่งไปนี่นะลูกนะ มีอยู่สองคนอยู่ตรงนั้น งับขามันเลยรู้ไหม งับขามันเลยนะ บ่รู้เรื่อง หมาก็คือหมา <laughs> ไปแล้ว
ลูกหมา
ลูกหมา